<laughs> สวัสดีครับพี่ FC ครับ ส.บอล ภูไทนะครับผมตอนนี้ ส.บอล ภูไทอยู่ที่เมืองรุมเบกนะครับแต่เรากำลังจะเดินทางกลับเมืองจูบ้านะครับตอนขามานี่เรานั่ง เครื่องบินโดยสารแบบขนาดเล็กนะครับผมแต่มื้อนี้นะฮะเดินทางกับจูบ้าด้วย ตึงจุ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 งนะครับผม เรานั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับผม Mi-8 นะครับเป็นครั้งแรกของ ส.บอล ภูไทนะครับได้นั่งกัน Mi-8 เนาะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเห็น พี่หลายๆท่านนะครับผมเตรียมถุงไปนั่ครับบ่รู้ว่าเอาไปเห็นอย่าง <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส.บอล ภูไทนะฮะได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้กับพี่ๆ FC ได้ดูกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูบรรยากาศก่อนขึ้นหอ ไป
ส.บอล ภูไท
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะลุงเบกบ๊ายบาย อ้วกไหมครับ
ไม่ครับ
ไหมครับ
ก็ไม่แน่ใจครับต้องมาลุ้นกัน
จะอ้วกไหมครับ
ต้องลุ้น
มีทำคนอ้วกอ้วกไหมครับ
ไม่น่าอ้วกครับพี่
เอาทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงที่เช็คอินแล้วนะครับผมกระถารุ่นเบื้องว่า ตอนขึ้นบอกว่าไม่อ้วก แต่รอดูตอนลง <laughs> ว่าจะอ้วกหรือเปล่านะครับโอเคครับผมไปเลย
จบไป
ไป เป็นตาหากบ่เฮ้ย ส่งเป็นตาหากแค่วะ
Okay, all your luggage, please.
บอกว่าสิบอกว่า ตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นครับทุกคน ก็มีที่คอกนะครับเสียงค่อนข้างจะดังนะครับ
นี่นะครับผม ที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือฝูงวัวของชาวบ้านนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลย แม่น้ำที่พี่ๆได้เห็นนี้ก็คือเป็นแม่น้ำไนล์นะครับ เป็นแม่น้ำหลักที่ไหลไปทางเหนือลงไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในแอฟริกา ความยาวอยู่ที่ 4,132 ไมล์นะครับ
ส.บอล ภูไท
Thank you. ถึงแล้ว ถึงเมือง จูบ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับโอ้โห ทุกคนครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงเมืองจูบ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นั่งเครื่องมาด้วยกันทั้งหมด 11 นายนะครับผมก็จะมีของพี่ทหารไทยแล้วก็ พี่เนปาลแล้วก็
นี่รอรับที่แก๊ปตรงนี้ก่อนครับ
กัมพูเดียนะครับผมหรือกัมพูชานะครับผมปลอดภัยครับผมบัสครั้งแรกนะครับผมเป็นการเดินทางเครื่องเฮลิคอปเตอร์นะครับ Mi-8 เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับผม ระยะเวลาในการเดินทางนะครับ1ชั่วโมง30นาทีนะครับผมถ้าเกิดเรานั่งรถยนต์ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ2วันครับ อันนี้ชั่วโมงครึ่งเนาะ โอเคครับผมไปแล้วรอทีมงานครับ แต่อย่าลืมนะครับทุกคนครับตอนนี้คือเสื้อลายใหม่มาแล้วนะครับผมผู้ใดอยากได้นะฮะรีบกด ทักแชทได้เลยนะครับผม ช้าหมดนะครับบอกเลยเดี๋ยวจะเสียดายคือรอที่ผ่านมานะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย ถ้าเอากระเป๋า kit bag นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามทีมงานของเราดูว่าการเดินทางมาถึง เมืองจูบ้านี่เมาเครื่องกันหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าทุกคนก็คือเป็นการนั่งเครื่อง Mi-8 ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวไปถามเบิงเลย เมาเครื่องไหมครับ
ไม่เมาครับรอดปลอดภัย
นี่ เมาไหมครับ
ไม่เมาครับ
เมาไหมครับ
เมารักดีกว่าครับผม
นอกจากเบียร์กับเรากันบ่มีหยังเฮ็ด
ให้ผมเมาได้ครับมีแต่ความรักอย่างเดียวแหละครับ
เมาได้ละ นี
คันสิเมา
่ เมาไหมครับ
ไม่เมาครับพี่ ไม่เมาครับ ไม่เมา
นี
เดินทางปลอ่ดภัยกับจูบา
ไม่เมาเครื่องนะครับ
ส.บอล ภูไท